ว่าแต่เอาไว้เย็บแผล
เออนั่นแหละมดตัวนี้แหละเจ็บมากเลยเวลากัดน่ะ
ลองกัดดูดิ
อืม
ให้ให้มันให้มันลองกัดไม้ดู
เอาไม่ได้ตัวเอาเด้ออ่ะ
แล้วแล้วแล้วที่มันชี้ขึ้นมานี่คืออะไร
ฮะ
ที่หางนี่มันชี้คือ
นี่แหละมันกำลัง จับไปนู่นฮะ
อันนี้มันมีศีรษะให้
กัดจังสิกัดจังสิกัดจังสิ
กัดละ
มันว่ากัดอ่ะ
คำนะ
มันไม่กัด
จะโดนนิ้วถ้าโดนนิ้วอ่ะ
เดี๋ยว
คำแน่นอนเลยนี่
โดนนิ้วโดนนิ้วทำไม
โดนได้คำ
แล้วเขาเอาไปรักษาได้ยังไงล่ะ
ไม่มันจะเย็บเลยแหละ
อะ สู้กัน
โอ้ดูอะ ปากมันดูปากมันหมดเลยมั้ยเออ
ลองเดิน
อย่าอย่าให้มันนี่เดี๋ยวลองไปคำเนอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ลัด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 เข้าไปในป่าอียาอียาโย